วันนี้หลังจาก warm up จะมีการ
その前に、2対1から3対2
อันนี้ทุกคนน่าจะใส่สนับแข้งพร้อมแล้วนะครับ
本当にもう試合と同じ質の高いトレーニングをして。
でもこのシュート負けなかったりしたのならないですね。
พรุ่งนี้เดินทางนะคะพี่ไม่ได้ไปด้วยนะคะพอดีพี่ติดภารกิจนะคะ
しますので自分がもう仕事あるから一緒に
ก็ อิชิอิเขาบอกว่า
見てるしない。
วันที่ 21 สำคัญมาก
21大事な試合、
เป็นเกมเยือน
アウェーゲーム。
เกาหลีเอาตัวต่างชาติมาตัวจากสเปอร์ตัวจากอะไรมาหมดเลย
そうですね、韓国のスパーの選手が
แต่พี่เชื่อว่าอุ้มก็ไม่กลัวหรอก แล้วก็
แน่นอน
home game เราขายบัตรหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
あと本ゲーム今チケット試合見に来ますけども、難しい
ในรอบ 8 ปีรู้ว่าเป็นเกมที่ยากมากเขาอยู่ ranking 22 เราอยู่ 101 แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
試合は分かりますけども、22 の
ก็พรุ่งนี้ก็โชคดีนะคะ
ถ่ายรูปลงหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับนะครับ1 2 3 Light please 3 1 2 3
พรุ่งนี้เดินทางครับผมก็เจอไฟทุกคนครับ
明日移動、もうsafe flight
ก็ เราจะเก็บแต้มที่เกาหลีครับผม
もう必ず韓国で点取りましょう。
เจอกันครับ
พี่เจไหนอ่ะ
好。
คุณพี่เจนะ
でもおしゃべり嫌だ。
1 2 3ไอ้เก่งกันใช่ไหม
ครับ เจผมขอโทษครับ